สวยๆค่ะ อืม ลอยกระทงด้วยกันนะคะสองยายหลานนี่นะคะ ขอขมาอภัยแม่พระคงคาเนาะ ที่เคยได้ดื่มกินได้เคยใช้ชำระสะสางร่างกาย
ลูกหลาน ไปร่างกายแข็งแรง
ใช้ทำ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
คุณเพิ่มตลอดไปเถอะ
ผิดพลาดพลั้งไปขอขมาอภัยแล้วก็กราบขอบพระคุณเนาะ
แก่แล้วหลงหลง
ที่แม่พระคงคาได้เลี้ยงเรามา
ที่ลูกรู้ไม่รู้
นี่ค่ะ
พลาดพลั้งไปสมาภัยให้ลูกหลานนะ
ทุกคนวันนี้วันดีวันเพ็ญเดือนสิบสองนะคะ
ให้ลูกหลานหายโรคหายภัย
เราสองคนยายหลานก็ลอยกระทงด้วยกันค่ะ
ให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์พูนเพิ่ม
นี่ค่ะ
ตลอดไปพ้นเคราะห์พ้นโศก
นี่ค่ะกระทงสวยไหม
พ้นโรคพ้นภัยพ้นจากความเลวร้ายตลอดไปใครที่ลูกได้ล่วงเกินล่วงอะไรไป
อืม
เลยพลาดพลั้งอะไรไปก็สมาภัยให้ลูกให้หลานนะให้ลูกหลานได้หายโรคหายภัยให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์พูนเพิ่มตลอดไปทำอะไรอย่าให้ขัดข้องบริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนทองทา
โรคภัยไข้เจ็บอะไรไม่ดีตั้งไรเนี่ยลอยมาในกระทงเนาะ
ให้ลูกหายวันหายคืนนะ
ขอขมาอภัยแม่พระคงคา
เดี๋ยวนี้วันเพ็ญเดือนสิบสองแล้วให้ลูกหลานเป็นโรคภัยอะไรก็ให้หายวันหายคืน
อืม อืม
ให้ทำมาค้าขึ้นให้รุ่งเรือง
นี่ ขอบคุณและขออภัยเนาะ
ให้ร่ำรวยให้ถูกหวยรางวัลที่จะขอบคุณค
ที่เคยใช้ชำระสะสางร่างกายใช้ดื่มกินใช้สารพัดนะยายเนาะนี่เนี่ย
ุณ ให้ลูกทำมาค้า ให้หายวันหายคืนเถอะเจ้าคุณจะถือสาลูกหลานเลยแม่ประคงคานะให้ลูกหายโรคหายภัยให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์พูนเพิ่มตลอดไปทำอะไรอย่าให้ขัดข้องบริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนทองทาให้มีโชคมีลาภให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรางวัล
ขอขมาอภัยแล้วก็ขอบคุณแม่พระคงคา อืม อืม ลอยกระทงกันนะคะ อ่ะ อืม ร้องเพลงวันเพ็ญเดือนสิบสองสิ
ให้ ให้หายโรคหายภัยให้ร่างกายแข็งแรง
แม่พระคงคาเขาจะฟัง แม่พระคงคาเขาจะฟังเพลง
ก็ร้องได้
วันเพ็ญเดือนสิบสอง
จำไม่ได้
วันเพ็ญเดือนสิบสองอ่ะ
วันจำไม่ค่อยได้อะสิ
ลองร้องไปวัน
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำคะนองเต็มตลิ่ง
เออแม่พระคงคาจะฟังเพลง
พวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงเอาลอยลอยกระทง
วันนี้อาการไม่ค่อยดีนะทุกคน
กันแล้วขอเชิญน้องแก้วมาเล่นรำวงรำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งก็ให้เราสุขใจบุญจะส่งก็ให้เราสุขใจให้ลูกหลานหายโรคหายภัยนะอยู่ดีกินดีอยู่เย็นเป็นสุขตลอดไปเอาโรคเอาภัยไปปล่อยให้ลูก
ต่อเธอเออ ที่บทนี้ตลอด
ให้หลานนะอย่าให้ลูกหลานอยู่ดีกินดีอยู่เย็นเป็นสุขหายโรคหายภัยให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์พูนเพิ่มตลอดไปพ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นจากความเลวร้ายตลอดไปอย่าให้ใครมาข่มเหงกันเองร้ายลูกหลานเลยนะ สาธุสาธุสาธุให้ลูกหลานเจริญเจริญเจริญก้าวหน้ามีโชคมีลาภให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรางวัล อพอแล้วหนึ่ง
<laughs>